ครับแต่เราไปเลยอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตอาเองก็มั่นใจนะครับสื่อในสังกัดพร้อมผลิตสื่อนำเสนอข่าว
ค่ะ
ภารกิจของท่านนายกที่ลงภูเก็ตในวันนี้เพื่อให้พี่น้องได้รับทราบนะครับผ่านทุกแพลตฟอร์มของกรมประชาสัมพันธ์เราครับ โดยทางด้านของดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตอานะครับนะพร้อมด้วยสื่อในสังกัดนี่แหละครับสำนักประชาสัมพันธ์เขตอาทางโทรทัศน์วิทยุสื่อออนไลน์ประชุมกันเลยครับน้องออมเมื่อไรแต่ว่านะวางแผนว่าวันนี้เนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับนี่เป็นประชุมอยู่ที่ภูเก็ตเมื่อไรแต่ว่าแล้วก็มีการประชุมผ่านซูมด้วยว่าจะนำเสนอข่าวการพันพรื้นะโดยทางด้านของผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตอาเนี่ยเน้นย้ำเนี่ยหน่วยสื่อในสังกัดว่าต้องบูรณาการทำงานกันเพื่อนำเสนอภารกิจท่านนายก ก็ได้สั่งการต่างๆนะที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ซึ่งได้มีการแบ่งสื่อในสังกัดเนี่ยทำงานตามจุดต่างๆเลยมีทั้งหมดกี่จุดมาแล้ว3จุดใช่ไหม
3 จุดค่ะ
ที่นายกจะลงในวันนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็มั่นใจว่าสื่อในสังกัดเนี่ยค่ะพร้อมที่จะผลิตสื่อและการนำเสนอข่าวสารนโยบายภารกิจของท่านนายกในการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตสู่พี่น้องประชาชนผ่านสื่อทุกแพลตฟอร์มของกรมประชาสัมพันธ์กันเลยค่ะ
นะครับก็ติดตามได้เดี๋ยวเช้าเราก็จะมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งสำหรับภารกิจของท่านนายกนะครับ
ค่ะ